ความจำเป็นอะไร ที่จะต้องมาบ้านกูอีกแล้ว
เพราะอะไรล่ะครับพ่อ
รู้ด้วยเพราะอะไร ก็เพราะว่าพ่อมึง มันเป็นคนขายชาติขายแผ่นดินยังไงวะ
ไม่จริง พ่อครับ ถ้าพ่อไม่รักกล้า พ่อบอกกล้ามาดีๆก็ได้ครับพ่อขุนทรงยศ พ่อจะได้เอ็นเอียงไปถึงพ่อขุนไกรเลย จะทำให้พ่อขุนไกรท่านต้องเสียชื่อเสียง กล้าเป็นคนรักพ่อรักแม่ ความรักที่กล้ามีให้ต่อมะยม ยังไม่เท่าเศษเสี้ยวความรักที่กล้า มีให้ต่อพ่อแม่กล้าเลยครับพ่อขุนทรงยศ
มึงก็รักพ่อแม่มึง กูก็มีลูกสาวที่กูรัก เหมือนกันละวะ เอาเถอะ กูถือว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาทำกัน เด็กรุ่นหลังอย่างมึงคงไม่รู้เรื่องอะไร แต่ต่อจากนี้ พ่อขอละ พ่อยังมีหน้าที่การงาน ยัง รับใช้ราชการอยู่ ถ้าพระองค์ท่านชัยนารายณ์รับรู้เรื่องนี้ขึ้นมา บ้านพ่อจะเดือดร้อน และที่ข้อสำคัญ ฟังให้ดีนะมะยม นับแต่นี้ต่อไป อย่าให้กล้า มาเหยียบที่บ้านเราอีก แล้วบ้านพ่อ ไม่ต้อนรับ ลูกไอ้คนขายชาติขายแผ่นดินเสร็จแล้วเข้าบ้านด้วย
พ่อ
อ้าว มะยม
พี่กล้า
เดี๋ยวนี้พ่อขุนทรงยศ พ่อเขาไม่รักพี่เหมือนแต่ก่อนแล้ว เสือกใส่ไล่ส่งพี่อย่างกับหมูหมา เราคงไม่ได้พบกันอีกนะมะยม มะยม แต่มะยมไม่ต้องกลัว ทุกๆคำพูด ที่พ่อขุนทรงยศได้ว่าพี่ ถึงแม้ว่าพี่จะเสียใจ แต่มันคงไม่ได้ทำให้ความรักที่พี่ มีให้กับมะยมมันลดน้อยลงไป นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราคงจะไม่ได้พบกันอีก มะยมดูแลตัวเองให้ดี พี่ลาก่อนนะมะยม
เดี๋ยวก่อนพี่กล้า ถึงแม้ใบไม้จะเปลี่ยนสี วันเดือนปีจะเปลี่ยนไป แต่หัวใจ ก็จะขอสัญญา ว่าฉันจะรัก และซื่อสัตย์กับพี่เพียงคนเดียว แต่ฉันขอได้ไหม พี่อย่าโกรธ อย่าเกลียดท่านพ่อ อย่าถือสาคำพูดของเขา อย่างน้อย ให้พี่คิดซะว่าครั้งหนึ่ง ท่านพ่อท่านยังเคยมีบุญคุณกับพี่ ถือว่ามายมคนนี้ขอนะจ๊ะ
ได้มะยม มะยมไม่ต้องกลัวนะ ถึงยังไงก็ตาม พี่กล้าคนนี้ จะขอรัก และก็คิดถึงแต่มะยมเพียงคนเดียวเท่านั้น ถ้ามีโอกาส เราทั้งสองคนคงได้พบกันอีก พี่ลาก่อนนะมะยม
รักษาตัวนะจ๊ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ไปก่อนนะสังขยา
ดูแลตัวเองด้วยนะ
บอกมือลาง น้ำตาไหล
โชคดีนะ เสมือนหัวใจ จะขาด
ถ้า ในตลาดเขา มีอะไร
จะปล่อยหัวใจ ฟุ้งซ่าน
จะรักษาใจ ก็ไกล หมอ
ต้องอยู่ อย่างทอง ระมา
ดูแลตัวเองด้วยนะมะยม
จะกล้าต้องจำใจจากคนรัก เพราะคำดูถูกเหยียดหยามของขุนทรงยศ ว่าเป็นลูกไอ้คนขายชาติ
พี่ลาก่อนนะมะยม
โชคดีนะพี่กล้า
ไปเพื่อน